สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกันแล้วนะคะ สวัสดีกันก่อนค่ะลูกค่ะ นักเรียนเตรียมเคารพ สวัสดีค่ะ เจอกับคุณครูมี่แล้วก็ต้องทำยังไงคะลูก เตรียมหนังสือภาษาไทยใช่ไหมคะ เมื่อวานครูบีอ่านถึงบทที่ 4 ใช่ไหมคะลูก
บทที่ 4 ค่ะไม้ม้วนค่ะ
บทที่ 4 ไม้ม้วน
วันนี้เรามาอ่านซ้ำกันใช่ไหมคะครูมี่
ใช่ค่ะมาทบทวนกันอีกหนึ่งรอบนะคะ
เด็กๆเห็นไหมคะลูก
เต้น เห็นไหมคะลูก
เห็นนะ
เตรียมหนังสือกันก่อนเปิดไปเลยค่ะลูกบทที่ 4 สระไอไม้ม้วนนะคะเดี๋ยวเรามาฝึกเขียนสระไอไม้ม้วนกันกลางอากาศก่อนนะคะลูก ชูนิ้วชี้ขึ้นมาเลยค่ะ เด็กๆเริ่มจากหัวข้างล่างก่อนนะคะกลมๆขึ้นไปข้างบนนะคะแล้วก็โค้งไปข้างหน้าม้วนหัวไปข้างหน้าเลยค่ะเอาอีกหนึ่งครั้งนะคะกลมๆ ขึ้นไปข้างบนแล้วก็โค้งไปข้างหน้านะคะสระไอไม้ม้วน สระไอไม้ม้วนนะคะเรามาเริ่มอ่านกันเลยค่ะคำแรกนะคะ บอไอใบ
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 นอไอใน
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 หอไอไหไม่โทให้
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 คำต่อไปนะคะกอลอไอไกลไม่โทใกล้
กอรอไอไกลไม่โทใกล้
กอลอไอไกลไม่โทใกล้
กอรอไอไกลไม่โทใกล้
สอไอใสไม่เอกใส่
สอไอใส่ไม่เอกใส่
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 หอมอไอไหมไม่เอกใหม
หอมอไอใหม่ไม่เอกใหม่
่ หอมอไอไหมไม่เอกใหม่
หอมอไอใหม่ไม่เอกใหม่
หออัวหัว
หออัวหัว
จอไอใจ
จอไอใจ
หัวใจ
หัวใจ
หออัวหัว
หออัวหัว
จอไอใจ
จอไอใจ
หัวใจ
หัวใจ
ตอไอไตไม่โทใต้
ตอไอไตไม่โทใต้
ถออุนอถุน
ถออุนอถุน
ใต้ถุน
ใต้ถุน
ตอไอไตไม่โทใต้
ตอไอไตไม่โทใต
ถ้ออุนอถุน
ถออุนอถุน
ใต้ถุน
ใต้ถุน
ขอองอของ
ขอองอของ
ชอไอชัยไม่โทใช
ชอไอชัยไม้โทใช้
้ ของใช
ข้องใช้
ขอองอของ
ขอองอของ
ชอไอชัยไม่โทใช
ช้อไอชัยไม้โทใช้
ของใช
ข้องใช้
ยอไอใย
ยอไอใย
มอแองอแมง
มอแองอแมง
มออุมอมุม
มออุมอมุม
ใยแมงมุม
ใยแมงมุม
ยอไอใย
ยอไอใย
มอแองอแมง
มอแองอแมง
มออุมอมุม
มออุมอมุม
ใยแมงมุม
ใยแมงมุม
ต่อไปนะคะ หออูผูไม่โทผู้
หออูผูไม้โทผู้
หอยอไอใหญ่ไม่เอกใหญ่
หอยอไอใหญ่ไม้เอกใหญ่
ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่
หออูผูไม่โทผู้
หออูผูไม้โทผู้
หอยอไอใหญ่ไม่เอกใหญ่
หอยอไอใหญ่ไม้เอกใหญ่
ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่
คอนอคน
คอนอคน
บอไอใบไม่โทใบ
บอไอใบไม้โทใบ้
คนใบ้
คนใบ้
คอนอคน
คอนอคน
บอไอใบไม่โทใบ
บอไอใบไม้โทใบ้
คนใบ้
คนใบ้
โอเค เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ให้เด็กๆฝึกอ่านทุกวันนะคะ สระไอไม้ม้วนนะคะ วันนี้ที่เราเรียนกันนะคะอ่ะเดี๋ยวมาเจอกับครูการนะคะ ว่าวันนี้ครูการจะสอนเขียนอะไรเด็กๆนะคะวันนี้ครูมี่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในวันจันทร์นะคะลูกวันนี้สวัสดีค่ะเด็กๆ
ขอบคุณค่ะคุณมี่ เด็กๆค่ะครูการมาแล้วนะคะ หยิบหนังสือเล่ม
เล่มสีอะไรคะเด็กๆคะ เล่มสีเขียวเก่งมากเลยค่ะเล่มสีเขียวคอบอนั่นเองนะคะ
สีเขีย ว
เก่งมากเลยค่ะ เพราะวันนี้ teacher เจษไม่มานะคะ เราเลยต้องมาอ่านกันอีก เพื่อเด็กๆจะได้เก่งนะคะอ่ะระหว่างที่ใครหยิบมาแล้วอ่ะเรามาสวัสดีคุณครูการก่อนเหมือนเดิม เราต้องสวัสดีคุณครูทุกครั้งนะคะ คุณครูคนไหนมาเราก็ต้องสวัสดี นักเรียน เตรียมเคารพ ส
สวัสด
วัสดีี
ค่ะ
ค่ะ เก่งมากเลยค่ะเก่งมากเลยเมื่อกี้นะคะเด็กๆนะคะอ่านกับคุณครูมี่ไปแล้วสระไอไม้ม้วนอ่านกับครูการอีกเด็กๆก็เก่งเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะเราจะอ่านทุกวันทุกวันเพื่อให้เด็กๆจำได้ครูการบอกแล้วนะคะเวลาเด็กๆเขียนเด็กๆก็ต้องอ่านไปด้วยเพื่อเด็กๆจะได้จำได้นะคะวันนี้นะคะหน้าที่20นะคะมี2นำ0วันนี้หน้า20มี2นำ0นะคะเด็กๆขา เปิดเลยค่ะจะเจอรูปดาวจานปากแล้วก็คุณยายนะคะ ใครเจอแล้วบ้างเอ่ย ใครเจอแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาตบมือกันดีกว่าตบมือหนึ่งครั้ง วางดินสอก่อนลูกตบมือหนึ่งครั้ง ตบมือสองครั้ง ตบมือสองครั้ง ตบมือสามครั้ง ตบมือสามครั้ง ตบมือสี่ครั้ง ตบมือสี่ครั้ง โอ้เก่งมากอันไหนไหนบางคนยังไม่ตบเลยบางคนยังไม่ตบเลย ตบมือสามครั้ง โอ้เก่งมากเลยค่ะเด็กๆเร็วมากตบมือสี่ครั้ง โอ้โหตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ มากๆเลยค่ะไหนสะบัดมือให้คุณการหน่อยสะบัดมือก่อนเรื่องบางคนยังหยิบมายังไม่เจอเลยค่ะบางคนยังหยิบหนังสือมาไม่เจอเลยเพราะปกติเราจะทำวันอังคารกับวันพฤหัสนี้วันศุกร์ไงคะครูการจะให้เด็กๆนิดเดียวเองไม่ต้องเยอะค่ะสะบัดมือแรงๆ หยุด ครูการกำมือและหยุดนะคะเด็กๆต้องฟังด้วย โอ้โหไวมากเลยค่ะโอ้โหสุดยอดเลยค่ะตบมือจังเลยค่ะ พร้อมแล้วนะคะเด็กๆขาอ้าวเด็กๆดูคำแรกก่อนที่เด็กๆจะเขียนเหมือนเดิมคุณครูการจะสอนเด็กๆอ่านก่อนทุกครั้งนะคะอ้าวอ่านตามคุณครูการมือเอามือชี้ด้วยนะคะเด็กๆจะได้จำได้ว่าตัวพยัญชนะอันนี้คือตัวอะไรดออาวอดาว
ดอ อาวอดาว
อีกหนึ่งรอบนะคะดออาวอดาว
ดอ อาวอดาว
เขาจะให้นะคะเด็กๆเติมตัวพยัญชนะที่หายไปกับสระนะคะอ้าวช่องที่สองนะคะเขามีสระอา กับวอแหวนเด็กๆลองคิดสิคะตัวพยัญชนะอะไรหายไปใครตอบได้เปิดไมค์เลยค่ะใครตอบได้บ้าง ตอบให้เพื่อนฟังซิใครตอบได้มั้งคะ
ตัวอะไรหายไป
ตัวอะไรหายไป
ดอเด็กค่ะ
ดอเด็กค่ะ
เก่ง
ดอเด็กอ่ะ
พอเด็กๆตอบเสร็จแล้วปิดไมค์ด้วยเก่งมากเลยค่ะใส่ดอเด็กลงไป ม้วนหัวกลมๆนะคะดอเด็กหัวอยู่ข้างในเฉียงลากเส้นตรงขึ้นไปโค้งและลากลงมาค่ะ แบบคุณครูเลยนะคะเด็กๆขาดออาวอดาว
ดอ อาวอดาว
มีกี่คำเราอ่านทุกคำเลยนะคะเด็กๆขาต่อไป มีดอเด็กหายไปอีกแล้วค่ะแล้วก็เป็นวอแหวน เด็กๆลองดูสิคะว่า สระอะไรหายไปคะสระอะไรคะเด็กๆขา
วอแหวนค่ะ
เปิด เมื่อไม่ใช่สระ
สระอาค่ะ
เก่งมากค่ะ เด็กๆเติมสระอาลงไปโค้งลากเส้นตรงลงมา เขียนตามคุณครูการเลยค่ะ สระอานะคะเขาเรียกว่าสระอา อ่านเหมือนเดิมค่ะพอเราเขียนเสร็จเราก็ต้องอ่านเหมือนเดิมดออาวอดาว เก่งมากค่ะต่อไปตัวที่สี่มีดอเด็กสระอาแล้วก็ตัวพยัญชนะหายไปใครตอบได้เปิดไมค์เลยค่ะตัวอะไรหายไปคะ
วอแหวนแล้วครับ
โอ้เก่งมากเลยค่ะ
วอแหวน
เด็กๆต้องพูดเพราะๆด้วยนะคะเด็กๆเติมวอแหวนลงไปค่ะม้วนหัวกลมๆลากเส้นตรงขึ้นไปแล้วก็โค้งเก่งมากเลยค่ะ แบบคุณครูการเลยค่ะดออาวอดาว เก่งมากเลยค่ะครูการรอลูกไม่เป็นไรค่ะไม่ต้องรีบเอาสวยๆไว้ก่อนเลยค่ะคุณครูจะได้ชมนะคะเด็กๆค่ะเด็กๆจะได้เก่งด้วย ต่อไปภาพที่สองนะคะภาพที่สองคือรูปจาน เด็กๆอ่านตามครูการก่อนนะคะจออานอจาน
จอ อานอจาน
จออานอจาน
จอ อานอจาน
ต่อไปเขาให้เด็กๆเติมมีหายไปแล้วก็มีสระอากับนอหนูตัวพยัญชนะอะไรหายไปคะ เด็กๆตอบเลยค่ะตัวอะไร
จอจานครับ จอจานครับ
เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆใส่จอจานเลยค่ะม้วนหัวกลมๆแล้วก็เฉียงลากเส้นตรงขึ้นแล้วก็โค้งไปด้านหน้าจอจานค่ะใส่ตามคุณครูเลยค่ะ แล้วก็พูดด้วยจออาโนจานเก่ง
จอ อานอจาน
เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปคำที่สามเหมือนเดิมจอจานแล้วก็หายไปแล้วก็นอหนูเด็กๆคงต้องตอบได้แล้วตอบเลยค่ะสระอะไรคะสระ
นอหนู สระอา สระอา
อาค่ะเก่งมากใส่สระอาลงไปเลยค่ะโค้งและลากเส้นตรงลงมา
นอหนู
เติม ยังนะใครทำไปก่อนรอเพื่อนก่อนลูก ต่อไปคำสุดท้ายจออาแล้วก็หายไปอ้าวตัวอะไรคะเด็กๆตัวอะไร
นอหนูครับ
เก่งมากเลยค่ะนอหนูนะคะเอาใส่ลงไปเลยค่ะ
เฮ้ยนอหนู ชื่อน้อง
อ้าวใครพูดไม่เพราะครับนอหนูครับนอหนูครับลูก แบบคุณครูการเลยค่ะนอหนูแบบนี้เลย เก่งมากเลยหูเด็กๆเก่งและตั้งใจมากเลยค่ะ อ้าวต่อไปคำที่สามคำที่สามนะคะปออากอปาก
ปอ อากอปาก
ปอ อากอปาก
ปอ อากอปาก
อ้าวเหมือนเดิมเลยนะคะให้เด็กๆใส่ลงไปอ้าวเด็กลองตอบสิคะตัวอะไรหายไปเหมือนเมื่อกี้เลย ตัวอะไรหายไปคะ
ปอปลาค่ะ
เก่งมากเลยค่ะ เอาใส่ลงไปค่ะปอปานะคะ ปออากอปาก เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปคำที่สามสระอะไรคะสระอะไรคะ สระอะไรคะเด็กๆเก่งมากเลยค่ะสระอาค่ะใส่ลงไปเลยค่ะเดี๋ยวข้อสุดท้ายครูการจะให้เด็กๆทำเองนะคะ
อาค่ะ
ต่อไปตัวที่สี่มีปออาแล้วก็หายไปตัวพยัญชนะอะไรคะ
กอไก่ครับ
เก่งมากเลยค่ะกอไก่ค่ะใส่ลงไปเลยค่ะโอ้โหเด็กๆเก่งมากเลยต่อไปคำสุดท้ายนะคะคำสุดท้ายครูการจะอ่านให้เด็กๆฟังแล้วเด็กๆจะต้องไปเติมเองอีกแค่3ตัวเองนะคะฝึกนะคะยออายอยาย
ยอ อายอยาย
ยออายอยาย
ยอ อายอยาย
อ้าวคราวนี้เด็กๆนะคะลงมือเขียนเองเลยหายไป3อันเขียนเองเลยค่ะครูการรอค่ะเขียนเลยค่ะเขียนเลยโอ้โหเด็กเก่งมากเลยค่ะอย่าลืมเขียนชื่อ แล้วก็ระบายสีเพราะตอนนี้เด็กๆเริ่มเก่งแล้วบางคนเขียนชื่อเก่งขึ้นระบายสีก็สวยขึ้นนะคะเด็กๆตั้งใจขึ้นมากเลยนิ่งขึ้นมากละ เก่งแล้วนะคะไหนใครทำเสร็จแล้วเอาตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ตบมือให้ตัวเองหน่อย ตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะเป็นรางวัลของเด็กๆนะคะตบมือหน่อยเก่งมากเลย เด็กๆเก่งมากเสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้วเด็กๆเสร็จเล่มนี้แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาระบายสีที่หลังนะคะเราจะต้องทำงานอีกหนึ่งอย่างเท่านั้นนะคะคือแบบฝึกหัดนะคะแบบฝึกหัดอีกนิดเดียวเด็กๆปิดหนังสือที่คุณครูการสอนเลยขอบคุณคุณครูการก่อน ขอบคุณค่ะ คราวนี้เด็กๆหยิบแบบฝึกหัดขึ้นมาเลยค่ะเตรียมเจอคุณครูบีนะคะเด็กๆขา ไปแล้วนะคะ
หยิบรอครูบีเลยนะคะลูกแป๊บหนึ่งครูปิ่งขออนุญาตหางานให้เด็กๆก่อนนะคะ
เด็กๆหยิบมาเลยค่ะ เจอครูบีต้องหยิบเล่มไหนคะเด็กๆจำได้ไหมคะ ใช่
เล่มสีฟ้าครับ
โอเคเก่งมากครับเล่มสีฟ้าครับ เปิดต่อจากหน้าเมื่อวานเลยนะคะ คือหน้า55ค่ะ55มี5นำ5นะคะ พร้อมหรือยังคะพร้อมหรือยังคะ เดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บนึงค่ะเรามานับ1 ถึง 10กันดีกว่าค่ะครูแป้งให้เวลาเด็กๆนะคะ
ค่ะได้เลยค่ะ
พร้อมหรือยังคะเริ่มนับเลยค่ะ
หนึ่ง
1
สอง
2
สาม
3 4
ห้า
5
หก
6
โอ
เจ็ด
7
้
แป
8
ดเก้า
9 10
เย้ เปิดเจอหรือ
หน้า
เจอ
ยัง
อะไร
หน้า55ค่ะเห็นไหมคะที่ครูบีแชร์เห็นไหมคะ
นี่นะคะ55มี5นำ5นะคะหน้านี้เลยลูกหน้านี้เลยค่ะ
เห็นไหมคะเด็กๆเห็นไหมคะ
เห็นไหมลูก
ณัฐพัฒน์เห็นไหมคะ เดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บนึงลูก
เห็นค่ะ
โอเคค่ะ ใครพร้อมแล้วยกมือขึ้นสูงๆให้ครูบีดูหน่อยค่ะ ยกมือสูงๆหน่อยโอ้โหมีแต่คนพร้อมแล้วงั้นครูบีไปเลยนะคะ เขาบอกว่าให้เด็กๆดูภาพยานอวกาศหลายลำกำลังบินออกไปสำรวจการเกิดสุริยุปราคาแล้วเขียนพยัญชนะที่กำหนดให้ ลงในยานอวกาศแต่ละลำ และบอกชื่อยานอวกาศ เด็กๆมาดูยานลำแรกเลยค่ะ ตัวอักษรแรกคือตัวอะไรคะ ตัวอะไรคะ ตัวอะไรเอ่ย
ฟอฟันครับ
โอเคฟอฟันเก่งมากแล้วข้างบนยานข้างบนค่ะลำข้างบนเป็นสระอะไรคะ
สระอา
สระอะไรคะ
สระอะ
ข้างบนค่ะสระอาเก่งมากค่ะ ยานข้างล่างค่ะข้างล่างค่ะสระอะไรคะ
สระอา
สระอา เก่งมากค่ะทีนี้เขาให้เติมฟอฟันลงไปค่ะเด็กๆเติมฟอฟันลงไปเลยค่ะ เด็กๆเติมเลยนะคะ
เติมเลยค่ะ ฟอฟัน
ฟอฟัน ยานลำแรกอ่านว่าฟออะฟ้า
ฟออะฟ้า
อีกหนึ่งรอบนะคะฟออะฟ้า
ฟออะฟ้า
เก่งมากเลยค่ะต่อไปเติมยาน ลำที่สองเลยค่ะข้างล่างเลยค่ะเติมฟอฟันเหมือนเดิมค่ะเด็กๆ เติมเลยนะคะ ยาลำที่สองอ่านว่าฟออาฟ้า
ฟออาฟา
ฟออาฟ้า
ฟออาฟา
เดี๋ยวเรารอเพื่อนแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปต่อ ยานลำต่อไปค่ะ
คนไหนเสร็จแล้วยกมือนะคะยกมือให้คุณครูบีเห็นหน่อยนะ
โอ้โหมีแต่คนเก่งๆทั้ง้นั้นเลยค่ะ
เย เยี่ยมยอดมากๆเลยค่ะ
ต่อไปไปยานลำสีน้ำเงินเลยค่ะ เป็นตัวอะไรคะพยัญชนะตัวอะไรเอ่ยเด
นี่ตัวนี้เล
็กๆตัวอะไรคะ
ย
มอม้าค่ะ
โอ้โห เก่งมากเลยค่ะงั้นเติม มอม้าลงไปเลยค่ะ อ่านว่ามออะมะ
มออะมะ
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 เก่งมากค่ะ ถ้าเสร็จแล้วเติมมอม้าไปยานลำที่สองได้เลยค่ะเด็กๆ มออามา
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 เดี๋ยวรอเพื่อนๆแป๊บหนึ่งนะคะ ให้เวลาเพื่อนๆแป๊บหนึ่ง เสร็จหรือยังคะเสร็จแล้วยกมือให้ครูบีดูหน่อยค่ะ โอ้โห
เก่งทุกคนเลย
เก่งมากเลยค่ะต่อไปยาลำที่สามสีเหลืองนะคะตัวอักษรตัวอะไรคะ ตัวอะไรลูก
ลอลิงค่ะ
โอ้โหเก่งมากค่ะตัวลอลิงเด็กๆเติมเลยค่ะลอลิงค่ะ เขียนสวยๆนะคะ มาอ่านพร้อมกันนะคะลออะละ
ลออะละ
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 เก่งมากเลยค่ะเติมลอลิงลำที่สองได้เลยค่ะ ลออาลา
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 เดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บหนึ่งนะคะ เสร็จหรือยังคะเด็กๆใครเสร็จแล้วยกมือขึ้นสูงๆเลยค่ะ โอ้โหมีแต่คนเสร็จแล้วนะคะถ้างั้นเปิดไปหน้าต่อไปเลยค่ะ56ค่ะมี5นำ6ค่ะ เปิดไปหน้าต่อไปเลยค่ะ หน้า56นะคะเขาบอกว่าให้เด็กๆดูภาพยานอวกาศที่พาเด็กๆท่องจักรวาลแล้วขีดกากบาททับภาพ B ที่ต่างจากภาพ A จำนวน5จุดนะคะมี5จุดนะคะครูบีจะให้เด็กๆสังเกตภาพ A แล้วก็ภาพ B นะคะ ดูที่ภาพ B นะคะต่างจากภาพ A ตรงไหนนะคะ เรามาหากันดีกว่าค่ะครูปิน
ได้ค่ะ
เดี๋ยวครูบีจะเรียกชื่อนะคะว่าให้ใครเป็นคนหาดี คนแรกห้อง2/1ค่ะใครดีคะ เด็กๆช่วยกันสังเกตนะคะ
2/1นะคะ
2/1ใครดีนะ
เฟสเปิดไมค์หน่อยลูกน้องเฟส
เฟส2/1ค่ะ
โอเคเฟสเห็นจุดไหนคะลูกที่แตกต่างกัน
ตรงไหนคะ
จุดไหน
ยาน
ตรงไหนนะคะ
อวกาศ ยานอวกาศ
ยานอวกาศ
ยานอวกาศ ตรงไหนคะ
สีอะไรเอ่ย
สีแดง
สีแดง
สีแดงตรงไหนคะมันเป็นยังไง
มันไม่มีไฟอยู่ข้างล่าง
ไม่มีไฟ
มันไม่มีไฟอยู่ข้างล่างมันหันกันไปคนละทางใช่ไหมคะลูก หรือว่ายังไงใช่ไหมคะ โอเคกากบาทเลยค่ะ
โอเคค่ะกากบาทไปเลยค่ะ
ไม่ตอบ
เราได้
ว่าหนูยกมือ
ค่ะเราได้จุดที่1แล้วนะคะ
นี่
เหลืออีก4จุดค่ะ
ต่อไป2/2
ต่อไป 2/2ค่ะจุดที่2จะเป็นใครดีนะ น้องอันดา2/2ค่ะ เปิดไมค์หน่อยค่ะ
มนุษย์อวกาศคนละสีกันค่ะ
อีกหนึ่งรอบนะคะ
มนุษย์อวกาศตรงไหนของมนุษย์อวกาศคะ
ตรงไหนคะ
ตรงไหนของเขาลูก
วัว
หัวหมวกนั่นเองใช่ไหมคะเก่งมากค่ะเด็กๆกากบาทเลยค่ะจุดที่
2ค่ะ
ค่ะ
เหลืออีก3จุดค่ะ ต่อไป2/3เลยค่ะครูปิน
2/3หรอคะ
2/3ใครดีนะ ใครดีนะ2/3
โอ้โหเซฟเลยค่ะเซฟยกมือขนาดนี้โอเค
โอ้ยกมือสูงมากเลยค่ะ เซฟ 2-3 เปิดเลยลูก
เซฟเปิดไมค์เลยลูก ตรงไหนครับเซฟ เซฟเห็นตรงไหนที่แตกต่างกันคะลูก
ตรงไหนครับ
ตรงไหนนะ
ยาย
ยานอวกาศเหรอครับลูกใช่ไหม
ใช่ไหมครับ
ทำไมครับมันแตกต่างกันตรง
ค่ะ
ไหนคะ
ตั้งแต่ตรงไหนลูก
ตรงไหนครับเซฟ
อะไรมันหายไปคะ
เซฟเห็นไหมลูกอะไรหายไปครับเซฟครูบีช่วยเซฟกันดีกว่าค่ะดีไหมคะ
อะไรหายไปครับ
เซฟ
อะไรหายไปครับ
เซฟครับ ใช่ตรงนี้ไหมลูกใช่ไหม
เสากลมๆยาวๆมันหายไปใช่ไหมครับ
ใช่ไหม เชฟเซฟบอกว่าใช่ค่ะครูบีเก่งมาก
อ๋อโอเคเก่งมากค่ะ ต่อไป3จุดแล้วนะคะเหลืออีก2จุดค่ะ ต่อไปเป็น2/1เลยค่ะ2/1ใครดีนะ
หรือว่ามีใครเห็นแล้ว
มีใครเห็นไหมคะ
ใครเห็นแล้วเปิดไมค์ตอบคุณครูเลยค่ะลูกมีอีกตรงไหนคะ
หายไปหนึ่งดวงครับ
ดาวหายหนึ่งดวง
ดาวค่ะโอ้โห
ดาวหางหายไปหนึ่งดวง
ขาวหายไปหนึ่งดวงครับ
โอเคค่ะคุณครูรู้แล้วค่ะลูกโอเคขอบคุณนะคะดาวหายหนึ่งดวงกากบาทเลยลูก จุดที่
ทีนี้ 4แล้วค่ะเหลืออีก1จุดค่ะ
จุดนี้ยากซะด้วยสิคะครูบี
ใช่
ยอดอาทิตย์ค่ะ
เอ้ย
อุ๊ยทำไมรู้ล่ะ
ยอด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 
ไหน ตรงไหนคะใครตอบคะเนี่ย
ตรงไหนของดวงอาทิตย์คะ
ยอด ยอด
หาง
อาทิตย์ครับ
หางดวงอาทิตย์โอ้โห
จันทร์
เก่งมากๆเลยค่ะ
ทำไมเอา เด็กๆเก่งมากเลยค่ะกากบาทเลยค่ะลูกจุดตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะ
เก่งมากค่ะ
ครบ5จุดยังคะเด็กๆครบหรือยังคะ
ชอบนะครับ
โอ้เดี๋ยวเราลองมานับกันอีกทีนึงนะคะว่าครบ5จุดหรือเปล่า เรามานับพร้อมกันเลยค่ะ
1
2
2 3 4
3 5ครบ5จุดแล้วนะคะ เด็กๆเก็บสมุดได้เลยค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วเดี๋ยววันจันทร์เราพบกันใหม่นะคะเด็กๆก่อนจะไปเด็กๆพนมมือก่อนค่ะพนมมือสวยๆเลย นักเรียนทำความเคารพ ขอบคุณ